Deadpool เปิดตัวแล้วในจักรวาล Marvel Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ เรามาพร้อมกับข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงภาพยนตร์ครับ และวันนี้เราจะมาว่ากันถึงเรื่องราวของ Deadpool ครับ ซุปเปอร์ฮีโร่สุดเกรียนอย่าง Deadpool เข้าร่วมกับ Marvel Cinematic Universe อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เรียกว่าไวกว่าที่ทุกคนคาดไว้ด้วยวิธีที่ไม่มีใครนึกออกแน่นอนครับ โดยเจ้าของบทนี้อย่าง Ryan Reynolds เป็นคนโพสต์คลิปวิดีโอการเข้าสู่ Marvel Cinematic Universe ด้วยตัวของแกเองครับ ในคลิปเนี่ยเป็นภาพของ Deadpool นั่งอยู่บนโซฟากับมนุษย์หินครอกจากหนัง Thor Ragnarok นะครับ เพื่อทำ reaction ตัวอย่างหนังเรื่อง Free Guy ของ Ryan Reynolds นะครับ แล้วก็กลายเป็นการมีบทบาทร่วมกันของ Deadpool กับตัวละครจาก Marvel Cinematic Universe อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกไปโดยปริยายครับ เรื่องของเรื่องก็คือคนให้เสียงเป็นตัวละครครอกเนี่ยก็คือไทก้าไวติติครับ ผู้กำกับของ Thor Ragnarok ที่ร่วมแสดงอยู่ใน Free Guy กับ Ryan Reynolds ด้วยครับ ทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมงานกันเป็นครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อนครับในหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่อง Green Lantern ที่กลายเป็นงานที่ทั้งคู่อยากจะลืมครับ แต่อย่างน้อย Ryan Reynolds ก็ยังเก็บเอา Green Lantern มาเป็นมุกที่เอาไว้แซวตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเดิมทีหนังเรื่อง Free Guy เป็นผลงานของ twentieth Century Fox ครับ แต่อย่างที่เรารู้กันครับว่า twentieth Century Fox เนี่ยกลายเป็นของดิสนีย์ไปแล้ว การมาร่วมจอกันครั้งนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับ แถมในคลิปเนี่ย Deadpool ยังถามครอกแบบชัดๆเลยครับว่าเขาเองก็อยากจะเข้าร่วม เอ็ม ซี ยู เหมือนกัน มีวิธีอะไรบ้าง ตัวละครครอกตอบแบบมึนๆตามสไตล์นะครับว่าคนเราเนี่ยควรจะมีความฝัน การจะไล่ตามความฝันเนี่ยมันต้องเสียสละความสุขในชีวิต เพื่อให้ได้ความฝันก็ต้องทำพยายามเข้าเรื่อยๆ สุดท้ายลองเช็คอีเมลดู เอเจนต์นายอาจจะส่งเมลมาบอกก็ได้นะว่า เฮ้ย มาเวลอยากจะคุยด้วยแล้ว อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับ เห็นขำๆแบบนี้ต้องยอมรับนะครับว่าการตลาดของ Ryan Reynolds เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยครับ เพราะเจ้าตัวเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของบริษัททำ marketing ออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จมากๆ ทำคลิปไวรัลหลายต่อหลายตัวเพื่อโปรโมทหนังครับ ทั้งการสร้างมุกอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องความบาดหมางของฮิวจ์แจ็คแมนกับ Ryan Reynolds เพื่อโปรโมทเครื่องดื่มจินที่มีชื่อว่า Aviation America ที่ตัว Ryan Reynolds เป็นเจ้าของครับ จนสามารถดันแบรนด์ Aviation America ให้เป็นที่รู้จักได้ แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ขายกิจการแบรนด์ Aviation America ไปด้วยมูลค่า หกร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐครับ หรือกระทั่งคลิปโปรโมทหนัง Free Guy เนี่ย Ryan Reynolds ก็ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องครับ และทุกครั้งก็กลายเป็นไวรัลได้อยู่ตลอดครับ แม้จะไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่มีความชัดเจนใดๆ แต่การออกจอครั้งล่าสุดเนี่ย Deadpool ก็ดูเป็นการยืนยันเล็กๆแหละครับว่าโปรเจกต์ Deadpool ในมือของดิสนีย์น่าจะถูกพัฒนาอยู่อย่างแน่นอนครับ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าตัวละคร Deadpool เนี่ยมีความแตกต่างจากตัวละครอื่นๆใน เอ็ม ซี ยู อย่างมากมายครับ ดังนั้นก็เลยจะต้องหาจังหวะจะโคนหน่อยละครับในการใส่ตัวละครนี้ลงไปในจักรวาล Marvel ครับ โดยเร็วๆนี้นะครับเควินไฟเกเพิ่งจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับตัวละคร Deadpool ครับว่าถ้าดิสนีย์อยากจะสร้างหนังของ Deadpool เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีการประนีประนอมหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรครับ สามารถทำออกมาได้อย่างเต็มที่เหมือนที่ผ่านๆมา ถ้าจะต้องการเรท R ก็ไม่มีปัญหาอะไรเช่นเดียวกันครับ แฟนๆ ก็หมดห่วงไปได้เปลาะหนึ่งนะครับว่าด้วยยี่ห้อดิสนีย์จะไม่มีการลดเรทของ Deadpool ตามใบสั่งอย่างแน่นอนครับ และนี่แหละครับ การอยู่ๆก็เข้ามาอยู่ใน Marvel Cinematic Universe ของตัวละคร Deadpool นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นการเข้ามาเล่น ๆ หรือเป็นการชิมลางเพื่อเข้ามาจริง ๆ กันแน่ อันนี้ต้องรอดูในอนาคตครับ ทั้งหมดนี้คือ Major Movie Talk Short News ที่ผมจีนวิลเฟเดอร์หยิบมาเล่ากับทุกคนฟังในสัปดาห์นี้นะครับ ในคลิปนี้คลิปหน้าจะว่าด้วยเรื่องอะไรรอติดตามชมกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ YouTube Channel Major Group ครับวันนี้ผมจีนวิลเฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ